ความรู้สึกที่เรามีต่อรายการ Money Chat นะคะ คือเป็นรายการที่ดี แล้วก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างครบนะคะ และแบบว่าเราดูแล้วแบบการลงทุนมันไม่ยากจนเกินไป คนเข้าถึงง่ายค่ะ
ก็ผมก็ส่วนตัวก็ขอบคุณ Money Chat มากนะครับที่เอ่อให้ความรู้ตลอดโดยที่แบบ เอ่อเข้าถึงได้ทุกช่วงทุกวัยครับ แล้วก็ เอ่อมีสาระดีๆ มีคอนเทนต์ดีๆ มาแนะนำให้กับ เอ่อนักลงทุนรุ่นใหม่อย่างผมอะครับ ก็วันนี้มีเอ่อไอดอลของผมหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสายเอ่อ fundamental technical ทุกอย่างก็รวมอยู่ในงานนี้แล้วครับ แล้วก็ผมก็ได้ความรู้มากมายเอาไปเอ่อ apply ใช้กับ ความรู้การลงทุนของผมครับ
ขอบคุณพี่นาวแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทำรายการนี้ เพราะว่าอย่างน้อยเราเพิ่งเข้ามาเราเป็นมือใหม่ เราเราได้คำแนะนำต่างๆ มากมายจากรายการพี่นาวอะค่ะ เริ่มเริ่มจากที่แบบไม่รู้อะไรเลย ก็แบบได้เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับรายการ แล้วก็มีเรียกว่ามีรายการที่หลากหลายอ่ามีทั้งแบบภาพ macroeconomic ภาพแบบสัมภาษณ์ผู้ผู้บริหารตามงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่นาวคือจะตามให้ตลอดอ่าเราก็รู้สึกว่า ทำการบ้านอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นใช่ค่ะ
อ่าเป็นรายการที่ดูประจำนะครับอ่าแล้วก็ตาม คุณนาวจริงๆตามตามพิธีกรเป็นหลักนะครับ แล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ยิ่ง คุณนาวเชิญ ทางนักลงทุนหลาย ๆ ท่านที่เก่งๆมาให้สัมภาษณ์หรือผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านเนี่ยเราก็ตามมาดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่เป็นครั้งที่สองสำหรับ Money Chat ที่ผมเข้ามาในงานที่ Money Chat จัดนะครับครับผม ดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับดีกว่าครั้งที่แล้วแล้วก็สตาฟดูแลดีมาก นะครับถ้าจัดอีกก็จะมาอีกครับในเรื่องของเวลาที่มีกับวิทยากรที่มาเนี่ย ผมอยากให้จัดสักสองวัน นะครับน่าจะดีกว่านี้ได้น่าจะได้ข้อมูลได้รอบด้านมากกว่านี้มีเวลาให้กับ เขาเรียกอะไร Fanclub สมกับงาน Meet and Greet จริงๆนะครับ
ทุกครั้งที่นึกถึงอยากจะทำการบ้านหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ search Money Chat ก็พบว่าทุกคอนเทนต์พี่เนาก็คือเตรียมรอไว้สิ่งที่เราสนใจมีหมดแล้วทุกอย่างค่ะ ขอบคุณที่ว่าทำช่องทางนี้มาแล้วก็ผลิตคอนเทนต์คุณภาพคอนเทนต์ทุกอย่างที่นักลงทุนต้องการก็คือถือว่า ทีมงานก็คือเหมือนเข้าใจคนที่อยากจะเข้ามาหาความรู้จริง ๆ ว่าตอนเนี้ยเขาอยากรู้อะไร แล้วก็ได้ผลิต รายการทุกอย่างมาเตรียมไว้ให้เรา ใฝ่หาความรู้ได้ตลอดค่ะ ก็ขอบคุณในความตั้งใจและขอบคุณในที่ยังแบบทำ คอนเทนต์คุณภาพมาให้เราดูอย่างเสมอค่ะ
จริงแล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงาน Money Chat นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆ แล้วก็ เลือกคัดสรร คนแขกรับเชิญที่ที่ในมุมมองใหม่ๆ หรือว่าข่าวสารหรือว่าแบบ ในรูปแบบต่างๆที่ที่มีมุมมองไม่เหมือนกัน แล้วก็มีความหลากหลายมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เข้ามา Money Chat แรกๆก็จะมีเป็นเป็นสายทางด้าน วี ไอ เป็นหลักใช่ไหมครับแล้วก็หลังๆก็จะเริ่มมีการเปิดรับ ไม่ว่าจะเป็น เทคนิคหรือว่าจะเป็นเชิงจิตวิทยา อย่างเช่นคุณพิชัย จาวลาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมมันก็เลยทำให้เหมือนว่า เราได้ได้ได้หลุดจากกรอบความคิดบางอย่าง แล้วก็ได้รับ ความรู้ใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
เป็น Fanclub Money Chat ครับมานานพอสมควรครับ ก็ลงทุนมาประมาณ เจ็ด ปีแล้วครับ ก็ติดตาม Money Chat ตลอดทั้ง เจ็ด ปีครับ ก็ได้ความรู้แล้วก็ทัศนคติ แล้วก็แรงบันดาลใจที่ดีจาก Money Chat ก็หลาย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 เรื่องครับผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็แบบติดตามอ่าช่องทางของ Money Chat ค่อนข้างหลายทางเลยครับผมแบบว่าเวลาแบบหาข้อมูลแบบการหาข้อมูลการลงทุนอะไรเงี้ยครับก็ Money Chat ก็เป็นหนึ่งช่องทางเลยที่ผมแบบติดตามเป็นหลักเลย ใช่ เอฟ ซี พี่เนามากๆครับผมก็แบบติดตามพี่เขาแบบ อ่าถ่ายทอดรายการตลอดเลยครับ
Money Chat เนี่ยก็เป็นสื่อที่ให้ข้อมูลนะคะที่ ครบถ้วนแล้วก็หลากหลายมิติให้กับนักลงทุนแล้วก็เป็นแหล่งที่เป็นข้อมูลเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นทั้ง ฐานข้อมูลสำคัญให้กับนักลงทุนในสมัยนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็มีช่องทางหลากหลายในการสื่อสารแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอมีข่าวที่อัปเดตแล้วก็คอยอัปเดตข้อมูลใหม่ๆแล้วก็คอยอัปเดตสถานการณ์ใหม่ๆเป็นสื่อที่ถือว่าครบถ้วนนะคะแล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยได้มามีโอกาสมาร่วมงานกับ Money Chat ในวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า เป็นการจัดงานซึ่งได้รับการ ตอบสนองกับนักลงทุนที่ดีมีนักลงทุนให้ความสนใจนะคะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมที่ทางทีม Money Chat เนี่ย มีในเรื่องของการให้นักลงทุนมาพบพบปะกันแล้วก็ให้ข้อมูลทั้งนักลงทุนหลายๆกลุ่มแล้วก็วันนี้เองเนี่ยบริษัทก็ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมงานในวันนี้ก็ยินดีแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสเจอนักลงทุนแล้วก็ได้ มีการพูดคุยแล้วก็ได้ไอเดียแล้วก็ได้ข้อคิดรวมถึงได้คำแนะนำดีๆกับนักลงทุนถือเป็นเวทีแล้วก็เป็นโอกาสที่ทำให้ทั้ง ผู้ประกอบการทั้งนักลงทุนทั้งรายย่อยทั้งรายใหญ่ได้มีโอกาสมาเจอกันเป็นเวทีที่ประทับใจค่ะ
ก็วันนี้ยินดีมากๆนะที่ได้มาร่วมงาน Meet and Greet ครั้งที่สองนะฮะก็จัดดีมากครับแล้วก็มีนักลงทุนเข้ามาร่วมรายการกันเยอะมากแบบล้นห้องเลยนะจริงปีหน้าจริงอยากให้จัดสองวันนะครับเพราะว่าวิทยากรนี่ความรู้แน่นมากครับผมว่าน่าจะจัดได้แล้วก็อยากให้จัดใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเอ่อ เอ่อ Money Chat เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากเป็นเป็นช่องที่แบบผมดูเกือบทุกวันเลยฮะมีรายการดีๆแล้วก็มีการสัมภาษณ์ผู้บริหารนักธุรกิจดีๆนักลงทุนดีๆเนี่ยมีได้ความรู้เยอะเลยครับแบบรู้สึกดีมากครับขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่า Money Chat เป็นช่องที่ รวบรวมความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านนะครับสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยก็เหมือนกับย่นระยะเวลาของการเรียนรู้จาก expert หลาย ๆ ท่านนะครับ เพื่อมาอยู่ในเวลาภายในอันสั้นชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุนดูทุก ๆ วันก็จะได้ความรู้ไปด้วยครับ ผมเชื่อว่า Money Chat มีคุณค่าต่อคนดูมากกว่าการ entertaining หรือว่าความรู้แต่ว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างนักลงทุนหลาย ๆ ท่านมาด้วยกันอย่างในอีเวนต์ของ Meet and Greet ครั้งที่ สอง นี้นะครับ ก็ผมว่ามันเป็นการ networking ที่ดีครับผม ครับ
ก็ผมคาดหวังการลงทุนปีหน้าก็คือสำหรับผมมันคือเป็นแค่การเริ่มต้นครับ ก็ การคาดหวังในปีหน้าก็คงจะเอ่อพัฒนาแก้ไขปัญหาที่เราเจอมาในช่วงแรกๆครับ เอาเอ่อ mindset หรือว่าคำสอนต่างๆของ ของเอ่อ อาจารย์หรือว่าแบบ อาเอ่ออาจารย์ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์นิเวศน์หรือเอ่อเสี่ยป๋องที่เป็นสายเทคนิคอย่างเงี้ยครับเอาไปแก้ปัญหาพอร์ตตัวเองก่อนครับ เพราะว่าผมผมผมคิดว่าเอ่อการเริ่มต้นของการลงทุนทุกคนก็จะพบเจออุปสรรคอยู่แล้วครับ ก็ค่อยๆเอาความรู้ที่เราได้มาสะสม ค่อยๆไปพัฒนาครับ
คาดหวังว่าเหมือนหลังจากที่ สองสาม ปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะทั้งได้บ้างเสียบ้าง ก็หลังจากนี้ก็คือคิดว่าจะลงทุนอย่างมีสติมากขึ้น แล้วก็จะนำความรู้หรือว่าข้อคิด ที่ว่าได้ในวันนี้ไปทำการบ้านต่อ แล้วก็จะน่าจะลงทุนให้ได้เอ่อเขาเรียกว่าผลตอบแทนที่ดีขึ้นในปีหน้าค่ะ ก็เราก็พอร์ตไม่ไม่ใหญ่มากก็เน้นเสี่ยงหน่อยค่ะ ก็สัก หลายสัก สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ขอให้มันกลับมา ค่ะ
คาดหวังว่า ก็เราก็เราก็มีแบบหกหกล้มคลุกคลานนะเนาะในช่วงแรกเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าประสบการณ์ที่เราผิดพลาดมาเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอาไปพัฒนาต่ออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หวังว่าทางสภาวะจิตใจ อ่าเราน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็วันนี้เป็นการอบรมที่รู้สึกว่าเติมเชื้อไฟให้กับเราเรากลับไปเรามีไฟมากขึ้นใช่ค่ะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าสองช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ยผมว่าไม่ว่าสไตล์ไหนเนี่ย ก็ได้กำไรหมดมากน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่ามาปีนี้มันก็จะวัดกันปีสองสองเนี่ยมันก็วัดกันว่า สิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราถนัดหรือเราลงทุนอยู่เนี่ยมันมันผลประกอบการมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มันจะพิสูจน์กันเป็นระยะยาวครับผม
ผมคงไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะจากการลงทุนเราเรา ผมคิดว่าก็คือตรงตรงนั้นผมก็คิดว่า เราก็ต้องทำให้มันมัน มันดีขึ้นเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็เราสามารถยึดหลักหลักการของเราว่าจุดประสงค์ที่เราต้องการคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สามารถ ประคองไอ้สามารถทำทำตามหลักการที่เราตั้งเป้าไว้ได้เรื่อยๆอันนั้นก็คือเป็นเป็นเป้าหมายที่ผมต้องการมากกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นแบบว่า สองเด้งสามเด้งสิบเด้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือคือผมก็จะมีมีหลักที่ผมต้องการไว้อยู่ซึ่งถ้าเกิดทำตามถึงเป้าได้ผมก็คิดว่าโอเคจากจากการที่มารับฟังวันนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยผมก็ได้ ได้รับมุมมองอะไร หลากหลายไม่มากก็น้อยครับผม
ก็อยากอยากได้ผลตอบแทนสักปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับผม ซึ่งก็จะพยายามทำให้ได้ครับ เพราะปีนี้ก็ยากพอสมควรอย่าง ที่พี่เขาบอกไปครับทำให้เห็นเหมือนการคาดการณ์ของคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ครับ ก็จะได้นำไปปรับใช้กับตัวเราเองในอนาคตครับ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จด้วยครับผม
การลงทุนปีหน้าใช่ไหมคะทิพย์คาดหวังว่าการลงทุนปีหน้ามันไปดีขึ้นนะคะ โดยที่ว่าคือเราอะทำโรงแรมเนาะแล้วธุรกิจ รายได้จากประเทศไทยอะค่ะเป็นการท่องเที่ยวเราจะรู้สึกได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่การท่องเที่ยวเริ่ม drop เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะเริ่มแย่แล้วตอนนี้ก็คือว่าการท่องเที่ยวคนเริ่มกลับมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเป็นที่น่าสนใจเราก็เลยคิดว่าปีหน้าค่ะธุรกิจต้องดีขึ้นแน่ๆค่ะ
คือผมว่าปีนี้มันเป็นปีที่แบบ ไม่ค่อยง่ายเลยครับก็จริงๆปีนี้ก็นับว่าเป็นปีขาดทุนที่ค่อนข้างพอสมควรก็คาดหวังว่าปีหน้าอาจจะทำได้ดีกว่าเดิมครับผมแต่ว่าผลตอบแทนก็อาจจะต้องดูหน้างานอีกทีนึงครับว่าแบบ มันจะเป็นยังไงและแบบธีมหน้าการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องขอดูอีกทีนึงแต่ว่า คือผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าปีนี้แน่นอน
ค่ะก็ในโอกาสที่เข้าใกล้ปีใหม่ในปีนี้นะคะก็ ขอให้เป็นปีที่นักลงทุนเนี่ยมีผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ เข้าเข้าสู่ปีหน้าอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านนะคะมีความสำเร็จแล้วก็มีกำไรกันเยอะๆในพอร์ตนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ใน วาระดิถีปีใหม่นะฮะก็ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านนะฮะมีกำไรในปี สองห้าหกหก นะครับมีกำไรกันทุกคนนะครับแล้วก็รอดพ้นปลอดภัยจาก วิกฤตการณ์ต่างๆนะฮะแล้วก็ขอให้เอาตัวรอดได้ทุกคนครับขอบคุณครับ
สำหรับปีใหม่นี้นะครับก็ปลายปีแล้วก็ ผมขอ เป็นปีปี ปีเสือปีนี้นะครับเป็นปีที่เสือดุพอสมควรนะครับก็อยากจะให้แต่ว่าเราทุกๆท่านทุกๆนักนักลงทุนทุกๆท่านก็ผ่านมันมาไปด้วยดีนะครับผมเชื่อว่าปีหน้าและปีต่อๆไปด้วยองค์ความรู้ที่ Money Chat มีให้เราก็จะสามารถโต้คลื่นลูกต่อๆไปได้อย่างราบรื่นครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ